OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Rodri นะครับผม Rodri เนี่ย สไตล์นี้เหรอวะ เดี๋ยวขอเช็คในเกมแป๊บ สไตล์นี้เหรอวะ Rodri ที่อยู่ใน feature เรียก feature ทองแล้วกัน feature ทอง Player of the Season นะครับผมใน anchorman ถูกแล้ว Rodri เป็น anchorman นะครับผม anchorman กลางรับนะตัวที่ดีที่สุดของ Rodri ที่เคยเทียบมานะก็จะเป็นตัวสเปนเวอร์ชันนี้ ยังไม่เคยมีตัว booster มาก่อนนะ ยังไม่เคยมีตัว booster มาก่อน แล้วก็มีตัวฟรี ตัวนี้ก็ตัวฟรีนะครับผม โอเค Rodri เหรอ ตัวล่าสุดกับตัวที่ดีที่สุด มาเวลตันไปดิ เวลตันไปดิ เวลตันไปดิ นะฮะกลางรับ เกมรุก ได้ตัวล่าสุด ball control ได้ตัวล่าสุด เลี้ยงบอลแล้วบอลกับตัวได้ตัวสเปน ส่งสั้นเปิดบอลตีไปเท่ากันจบสกอร์ตัวล่าสุด เอ๊ะ จบสกอร์ ก็ยังดีนะ ก็ถือว่าครบเครื่องได้อยู่ นะฮะ speed เหรอ พลังการยิงได้ตัวเก่า กระโดดแข็งแกร่งได้ตัวใหม่ stamina ตัวเก่า โอ้โห เอาจริงๆนะ กลางรับ กลางรับ โอ้โห <laughs> ยากชิบหายเลยว่ะ แต่ถ้าจริงดูตามตำแหน่งนะ ถ้าดูตามตำแหน่งนะ ผมว่าตัวสเปนเนี่ยดีกว่า เพราะว่าเกมรับเนี่ยค่อนข้างโอเคนะ เกมรับตัวนี้ดีกว่าแหละ แต่พวก engagement tackling aggression เนี่ยตัวสเปนดีกว่า และสเปนมันได้พลังการยิงบวก5 คือหลักๆ เน้นๆ stat ที่ดีๆอ่ะมันเป็นตกไปอยู่ของสเปนหมดเลยนะครับผม มันตกไปอยู่ของสเปนหมดเลย แต่ตัวเนี้ยได้ความหลากหลาย ได้ความหลากหลายจากจบสกอร์ไม่ได้ก็มาจบสกอร์ได้ดี หาช่องไม่ได้ก็แสดงว่าหาช่องดีอะไรเงี้ย คือได้ความหลากหลายที่ค่อนข้างเยอะนะ แต่กลางรับเนี่ยเอาจริงกลางรับผมไม่ค่อยเน้นความหลากหลายอยู่แล้วนะ มันไม่เหมือนพวกกองกลางกลางรุกเงี้ย หลากหลายดี แต่ถ้าเป็นกลางรับเนี่ย หลากหลายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าหลากหลายแล้วเกมรับไม่แน่นเนี่ย หลุดได้เลยนะ <laughs> รั่วได้เลยนะ มัวแต่บุกเกมรุกเนี่ย เกมรับรั่วได้เลยนะ ฉะนั้นให้ตัวนี้ดีกว่านะแต่นี้ก็ดีคือมันหลากหลาย มันหลากหลาย ถ้าเทียบกับตัว 96เหรอ 96เหรอโอ้โหดีกว่าเยอะ96ได้จ่ายบอลดีกว่าครองบอลดีกว่า นะแต่เกมรับตัวนี้ดีกว่าเยอะนะครับผม อาจจะเป็นอันดับ2ก็ได้นะใครจะไปรู้95ถ้าเป็นพวก95เนี่ยน่าจะเทียบกันไม่ได้ต้องไปเทียบพวก ไหนอะ นี่ไอพวก97เนี่ยเฮ้ยมี Showtime ว่ะ นะ97ตัวแพ็ก epic 97ตัวแพ็ก epic 97อู้ แต่ aggression ลบเยอะ พลังงานยิงลบเยอะแต่ได้จบสกอร์นี่แหละปัญหา ได้จบสกอร์ได้เกมรุกซึ่งมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้นะ มีตัวไหนอีกตัว959ถ้าเป็น95นะสู้ตัว97ไม่ได้แน่นอน ไม่ได้แน่ๆ นะ96เนี่ยตัวฟรีเนี่ยน่าสน ตัวของฟรีไอคอนคลับ โอ้โห เสียดุดัน เสียดุดันเสีย engagement ได้เกมรับนิดหน่อย เสียพลังการยิงโอ้โห ได้แข็งแกร่ง ได้กระดูด ได้จ่ายบอลโอ้โห เอาจริงนะ โอ้โห จริงๆถ้าจะให้ใช้ผมว่าใช้ตัวไอคอนคลับก็โอเคอ่ะ ก็โอเคอ่ะคือ ผมไม่ชอบความหลากหลายในตำแหน่งเนี้ย ในตำแหน่งกลางรับเนี่ยส่วนตัวผมไม่ชอบนะความหลากหลายแต่บางคนอาจจะชอบนะใครอันนี้ก็ไม่รู้นะถ้าใครชอบก็ตัวนี้คือ work ก็คือหลากหลายมาก ได้ทุกอย่างเกมรุกจบสกอร์แต่ คุณเชื่อดิกลางรับอ่ะมันไม่ขึ้นไปยิงได้บ่อยๆหรอก นะมันไม่ขึ้นไปยิงได้บ่อยๆหรอกอย่างน้อยเกมนึงอ่ะ ครั้งนึงอ่ะเต็มที่จะได้ยิงครั้งนึงแค่นั้นแหละ นะฉะนั้นเอาเวลายิงมาเล่นเกมรับให้แน่นๆผมว่ามันโอเคกว่า ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่พวกกองหลัง ผู้รักษาประตูอะไรเงี้ยที่มันหลากหลายนะไม่ค่อยชอบแต่ถ้าเป็นเบคก็ได้เบคซ้ายเบคขวาหลากหลายดีนะหลากหลายเพราะมันต้องขึ้นเกมตลอดนะฮะแต่ถ้าเป็นกองหลังหรือไม่กลางรับเนี่ย เกมรับก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ตัวเนี้ยยืนกองกลางได้อยู่ตัวเนี้ยยืนกองกลางได้ นะยืนกลางอ่ะดี ยืนกลางแบบ CMF อ่ะนะดีถือว่าดีกว่าทุกเวอร์ชันเพราะว่าอะไร มีโอกาสได้ยิงเยอะกว่าแน่นอนนะด้วยตำแหน่งอ่ะมีโอกาสได้ขึ้นไปยิงเยอะกว่าแน่ๆถ้ากลางรับมันไม่ได้ขึ้นสูงขนาดนั้นนะเด็ก นะไม่ก็ต้องเลี้ยงไปยิงเองอ่ะ นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมถามว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดไหม ยังไม่ใช่ แต่ความหลากหลายมันค่อนข้างโอเคนะหลากหลายและน่าเล่นแต่ มันก็ต้องมีแต่ว่ะ <laughs> เอาง่ายๆนะครับผมยังไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดนะยังไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุด นะแต่ก็มีความหลากหลายนะครับผมมีความหลากหลายนะถ้าจับ เป็นกองกลางปกติที่ไม่ใช่กลางรับก็น่าจะโอเคน่าจะได้ใช้หลายอย่างพวกหาช่องพวกจบสกอร์อย่างเงี้ยน่าจะได้ใช้หลายอย่าง นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทียบค่าพลังโรดรีนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.